กราบสวัสดีกันด้วย วันนี้ผมจะมีประวัติมาเล่าลับแลนะครับ หยอกหยอกหยอก ผมมีประวัติของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ไม่ใช่โรงเรียนข้างหลังผมนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ โอเค นั้นผมจะเล่าให้ฟังแล้วนะ
นี่นะครับ ผมจะเล่าตอนที่ผมไปอยู่ในโรงเรียนม.2 นะครับ ตอนม.2 ตอนม.2 ผมเป็นเด็กที่ฮาไฮ แม่งกูโคตรอ้วนเลยตอนนั้นอะ ตอนม.2 นี่แม่งโคตรแปลกเลยนะเว้ยทุกคน ผมอะยี่ชอบท้าทายผีเว้ย ทุกคนลอง คิดสภาพนะ มันมีอาคารโรงเรียนอะที่มันเก่าๆอะ แล้วผมกับเพื่อน 4-5 คนอะเขาจะชอบไป ข้างหลังอะผมจะไปท้าพระ อะไรนะ ถ้าเกิดเราไปท้าสองอะ ท้าสองนี่มันเป็นวันที่สองนะ ผมเคยเอาคลิปนี้เคยลง YouTube อยู่ แต่ผมไม่อยากเอาลงเพราะว่ากลัว ก็เคยมีอยู่ว่าเพื่อนฝัน
เดี๋ยวกูตัดเป็นคลิปให้พวกมึงดูแล้วกัน
นี่แหละกูกำลังเล่าน่ะ ช่างแม่งเถอะ
เล่าต่อเล่าต่อเร็ว
เนี่ยมึงตัดบทกูนะมึงไหนแล้ววะ อ๋อ ตอนมีเราประมาณ5 คนที่ไปด้วยกันน่ะ และแม่งเหลือกูกับไอคิวแต่ไอคิวแม่งหนีกับหนีกูไปก่อน ไปให้กูอยู่ตรงนั้นคนเดียวส่วนพวกมึงก็
สิ่งที่เพื่อนผมจะพูดต่อไปนี้เป็นฝันร้ายมาก เป็นฝันร้ายที่เขากลัวมากเลย ตอนที่ เขาพูดนะ เขากลัวเหมือนกันนะ ตอนที่เขาพูดว่าเพื่อนผมอะหนีไปจากเขา แต่เขาฝันว่าตัวเองอะโดนอะไรนะ โดนใครไม่รู้เตะ จากอาคารข้างล่างอะ โดนเสาปักคงอะ นั่นแหละ เขาถึงไม่กล้าพูดอะ แล้วยังมี EP 2เองนะ ไม่ใช่ว่ามี EP เดียวนะไอ้เหี้ยน่ากลัวจริง อาคารนี้ เดี๋ยวผมให้ดูประวัตินะ
ขอโทษด้วยนะคนที่อยู่โรงเรียนผมไม่รู้จักประวัติของโรงเรียนสักเท่าไหร่
สุโขทัยบริเวณแม่น้ำยมได้กล่าวถึงการตั้งถิ่นฐานบริเวณในแถบนี้ว่ามีมานานตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์ โดยได้มีการพบเครื่องมือ หินและสำริด นอกจากนี้ยังได้พบเศษภาชนะดินเผา ทั้งแบบเคลือบตามลักษณะที่ทำจากเตาในเขตล้านนา นอกจากนั้นยังได้พบโบราณสถานและโบราณวัตถุในบริเวณเขตทำแพงเมืองคูเมืองหลายแห่ง ที่แสดงว่าเป็นชุมชนในสมัยพุทธศตวรรษที่ 20 โดยเฉพาะที่เมืองงาวอยู่ทางตอนเหนือในลุ่มน้ำมะงาวก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำยม ได้พบพระสถูปเจดีย์และพระพุทธรูปหินแบบสกุลช่างพะเยา สำหรับบริเวณ เทพและเมืองสองในเขตอำเภอสองได้พบเศษภาชนะดินเผาทั้งแบบปั๊มดาแบบแกร่งและแบบเคลือบที่ผลิตในเขตจังหวัดเชียงรายและพะเยาจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมืองในสมัยล้านนา อย่างไรก็ตามจากการศึกษาลักษณะรูปแบบของทำแพงเมืองคูเมืองเวียง พบว่ามีลักษณะแตกต่างไปจากเวียงงาวและเวียงสองทำแพงเมืองคูเมืองเวียงเทเป็นลักษณะขุดคูลึกกักเก็บน้ำเช่นเดียวกับเมืองแพร่ซึ่งมีประวัติศาสตร์เรื่องราวว่ามีมาก่อนสมัยสุโขทัยหากสันนิษฐานโดยอาศัยพื้นฐานลักษณะรูปแบบเมืองก็น่าจะกล่าวได้ว่าเวียง เป็นชุมชนโบราณมาก่อนสุโขทัยได้เช่นเดียวกับเมืองแพร่ซึ่งมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับทำแพงเมืองคูเมืองเวียงงาวและเวียงสองนั้นรูปแบบข้าแพงเมืองคูเมืองเป็นแบบเมืองป้อมภูเขาคูเมืองทำแพงเมืองไม่ใช่กักเก็บน้ำแต่ขุดลึกใช้ประโยชน์ในการป้องกันและตั้งอยู่บนเนินสูงกว่าพื้นที่ราบชายท่านาบริเวณที่อยู่อาศัยมักตั้งอยู่บนที่ลาดเชิงเขานอก เมืองติดบริเวณที่ราบท่านาในการเดินสำรวจครั้งนี้ได้พบเศษ ภาชนะดินเผาอุณหภูมิต่ำมาและภาชนะเคลือบปะปนกันไปในบริเวณ
จากที่ผมไปดูประวัติมา มันก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปโรงเรียนของผม จะมี EP 2ต่อนะครับ สวัสดีครับ